แต้มฝันปันสนุก นิทานพับกระดาษเรื่องเสือน้อยหาบ้าน สวัสดีค่ะพี่หยกแต้มฝันค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวพี่หยกจะชวนน้องๆไปฟังนิทานพับกระดาษกันถ้าน้องๆคนไหนอยากฟังแล้วนะเตรียมกระดาษรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้แล้วก็ไปฟังแล้วก็พับพร้อมๆกันเลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าแห่งหนึ่งมีพ่อเสือที่แต่งงานกับแม่เสือ พับครึ่งแบบนี้เลย แล้วพ่อเสือกับแม่เสือก็มีลูกเสือตัวน้อยๆตัวที่หนึ่งพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวที่สองพับอีกครึ่งหนึ่ง ตัวที่สามพับอีกค่ะ พ่อเสือกับแม่เสือมีลูกเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวเราลองมานับกันนะคะว่าพ่อเสือกับแม่เสือมีลูกทั้งหมดกี่ตัว ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดตัวที่เก้าตัวที่10 11 12 13 14 15 16โอ้โห พ่อเสือกับแม่เสือมีลูกตั้ง16ตัวแน่ โอ้พอรวมกับพ่อเสือและแม่เสือก็เป็น18ตัวใช่แล้วคราวนี้ถ้ำเล็กๆที่พ่อเสือสร้างไว้ก็คงจะคับแคบไปแล้วล่ะเพราะลูกเสือแต่ละตัวก็เริ่มโตแล้วพ่อเสือกับแม่เสือจึงตัดสินใจให้ลูกๆออกไปสร้างบ้านสร้างเรือนเป็นของตัวเอง ลูกเสือทั้งหมดแบ่งออกเป็น4กลุ่มกลุ่มที่1เดินทางไปยังทิศเหนือเพราะพ่อเสือบอกว่าทางทิศเหนือมีป่าที่อุดมสมบูรณ์เราพับมุมแบบนี้นะคะเป็นสามเหลี่ยม ลูกเสือกลุ่มที่2เดินทางไปยังทิศใต้เพราะได้ยินพ่อเสือบอกว่าทิศใต้มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ ลูกเสือกลุ่มที่3เดินไปยังทิศตะวันออกเพราะได้ยินมาว่าทางทิศตะวันออกมีป่าที่สมบูรณ์ แล้วลูกเสือกลุ่มที่4กลุ่มสุดท้ายค่ะเดินทางไปยังทิศตะวันตกเพราะได้ยินมาว่าทิศตะวันตกมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ แต่ว่ายังมีเสือน้อยตัวหนึ่งค่ะที่ไม่ยอมเดินทางไปกับพี่ๆ เสือน้อยตัวนี้ชอบเล่นน้ำมากๆเลย จึงมาถามพ่อเสือว่า พ่อเสือจ๊ะ ป่าที่ไหนนะที่มีน้ำเยอะๆให้ฉันเล่นได้ตลอดบ้าง พ่อเสือตอบว่า พ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน คงจะต้องไปถามนางฟ้าแห่งป่าวิเศษที่มียอดเขาสี่ยอดดู นางฟ้าน่าจะรู้ เสือน้อยจึงตัดสินใจออกเดินทางไปตามหานางฟ้าแห่งป่าวิเศษ เจ้าเสือน้อยเดินไปเรื่อยๆ ข้ามวันข้ามคืนไม่หยุด จนมาเจอกับภูเขาสี่ยอด นี่ค่ะ พับมุมเข้ามาเป็นสี่ยอดแบบนี้ 1 2 3 แล้วก็ 4 นี่ค่ะ เจอกับภูเขาสี่ยอดแล้ว เสือน้อยดีใจมากๆเลยที่ได้เจอภูเขาสี่ยอด แต่ทันใดนั้นเองก็เกิดลมพายุพัดแรง พัดเสือน้อย ปลิวไปเรื่อยๆ ลอยไปเรื่อยๆค่ะ พัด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  จนไปตกยังที่แห่งหนึ่ง ซึ่งที่แห่งนั้นหน้าตาเป็นแบบนี้ เจ้าเสือน้อยรู้สึกเหนื่อยล้ามาก มันจึงเผลอหลับไป เจ้าเสือน้อยหลับอยู่นานมากๆเลยค่ะ นอนไปเรื่อยๆ มันก็เริ่มรู้สึกหิว เจ้าเสือน้อยก็เลยตื่นขึ้นมา แล้วก็มองไปรอบๆค่ะ มันมองเห็นกระต่ายตัวหนึ่งนอนหลับอยู่ข้างๆ เจ้าเสือน้อยอยากจะจับเจ้ากระต่ายกิน ก็เลยกระโดดตะครุบฮึบ เจ้ากระต่ายหวังว่าจะจับกินเป็นอาหาร เจ้ากระต่ายตกใจตื่น และร้องขอชีวิต บอกเจ้าเสือน้อยว่า ปล่อยฉันไปเถอะ แม่ของฉันไม่สบาย ฉันออกมาหายาให้แม่กิน ถ้าเธอกินฉัน แม่ของฉันจะต้องแย่แน่ๆ เจ้าเสือน้อยรู้สึกสงสารเจ้ากระต่าย จึงปล่อยกระต่ายไป ทันใดนั้นเองสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ที่แท้นางฟ้าแปลงร่างเป็นกระต่ายมาทดสอบเจ้าเสือน้อยนั่นเอง นางฟ้าเห็นเจ้าเสือน้อยเป็นเสือที่จิตใจดี จึงใช้เวทมนต์เสกให้เจ้าเสือน้อย กลายเป็น อะไรบางอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเจ้าเสือน้อยกลายเป็นอะไร ปิ้ง เจ้าเสือน้อย กลายเป็นปลาค่ะ มันจะได้อยู่ในป่าใต้น้ำที่มีน้ำเยอะๆ ให้มันได้ว่ายน้ำเล่นตลอดเวลา และตั้งแต่นั้นเจ้าเสือน้อยก็อยู่แต่ในน้ำและถูกเรียกว่าปลาเสือตลอดมา เสร็จแล้วค่ะ นิทานพับกระดาษของพี่หยกนะคะ ตอนนี้พับออกมากลายเป็นปลานั่นเอง พับตามทันไหมคะ แบบนี้ไง ตอนนี้นะ เวลาก็หมดแล้วล่ะ ไว้พบกันใหม่ตอนหน้านะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย